Friendly. We've taken the lead. Sentry gun ready to deploy.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้พี่ลิงกับผมก็จะมาพารีวิวของแต่งใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมที่เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าท้าทายกับในส่วนของกระสุนไฟของปืน JK12 เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมซื้อกันด้วยครับผมในราคาเพียงแค่ 10 แต้มพอยเท่านั้นโดยไอเทมใหม่นี้ผมจะเป็นมาในรูปแบบที่เป็น magazine ครับผมหรือถ้าเกิดว่าหลายๆคนจะคุ้นนานก็คือกระสุนมังกรหรือกระสุนไฟนั่นเอง โดยสำหรับกระสุนไฟผมก็คือจะเพิ่มความเสียหายของ damage ต่อหัวลูกกระสุนนะผมเป็น damage เพลิงเข้ามาแต่ว่าจะมีการลดลูกปลายของลูกซองเนี่ยลง4ลูก โดยสำหรับความน่ากลัวของลูกกระสุนไฟนี้ผมก็คือมันจะเติม damage จากส่วนที่ขาดหายไปผมอย่างเช่นสมมติถ้าเกิดบางทีเนี่ยเรายิงไม่ตายเหลือ damage นิดนึงเนี่ยไอตัวไฟเนี่ยมันจะเติมทำให้เราสามารถฆ่าศัตรูได้ในระยะที่ไกลมากขึ้นกว่าเดิมครับผมโดยเฉพาะ สำหรับคนที่เล่นลูกซองสายไม่วิ่งซูม scope ยิงครับผมการเล่นแบบนี้ที่มี damage ลูกไฟคอยเติมเนี่ยมันก็ช่วยเติมจังหวะทำให้เราเนี่ยสามารถปิดศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผมก็คือกำหนดในการฆ่าใน 1-2 นัดเท่านั้นโดยเฉพาะในระยะกลางถึงกึ่งๆในระยะไกลนะคือแบบ อาจจะดูไม่มีเยอะนะแต่ว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยคือแบบโอ้โหปกติจากลูกซองนี้เนี่ยที่มันจำเป็นจะต้องซูมยิงระยะไกลเนี่ยแค่เราเนี่ยเล็งกลางตัวแล้วก็ยิงไปเลย2บึ้นบึ้นเนี่ยโอกาสที่ศัตรูจะตายใน2นัดเนี่ยคือสูงมากนะคือ damage มัน overpower มากเลยผมเหมาะมากเลยสำหรับคนที่เป็นแบบสายวิ่งแล้วก็ไม่ซูม scope ยิงนะแต่ถ้าเกิดเป็นในระยะใกล้เนี่ยก็ยังไงก็ one shot อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราเน้นกลางอกแล้วก็โดนทุกลูกปลายนะ โดยต้องย้ำก่อนว่าอันนี้คือกรณีที่เราใส่แค่ magazine ไฟตัวเดียวนะไม่ได้ใส่ของแต่งอื่นเลยนะ damage ยังแรงเวอร์ขนาดนี้นะ โดยให้เห็นภาพมากขึ้นพี่ลิงก็ทำการทดสอบให้ทุกคนได้เห็นถึงความแตกต่างของ damage เลยผมอย่างเช่นในระยะใกล้อันนี้ย้ำก่อนว่าอันนี้คือไม่ได้ใส่ของเลยนะใส่แค่กระสุนไฟอย่างเดียวกับไม่ใส่เท่านั้นนะผมระยะใกล้เนี่ยถ้าเป็นกระสุนไฟก็คือ2นัดตายแบบไม่ซูม scope แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปกติเนี่ยต้องใช้ถึง3นัดด้วยกันนะผมคือ damage แค่นี้ก็รู้เลยว่าแค่นี้ก็ต่างกันมากๆเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใส่ของแบบจัดเต็มนะผมระยะใกล้เนี่ยไม่ซูม scope ยังไงก็นัดเดียวตายนะทดลองมาแล้ว ถัดมาใน damage ระยะกลางครับผมถ้าเกิดไม่ใส่กระสุนไฟเนี่ยกระสุนที่ต้องเหวี่ยงยิงครับผมก็ต้องใช้ค่าเฉลี่ยประมาณ 3-5 นัดแต่ทางกระสุนไฟเนี่ยแค่2นัดครับผม damage ก็เพียงพอต่อการ kill เลยนะก็คือแบบว่า ต่างกันแบบเป็นเท่าตัวเลยนะ แล้วก็ทดสอบด้วย damage ระยะไกลผมด้วยการซูมยิง ก็สังเกตว่ากระสุนไฟครับผม damage ก็ยังคงใช้เพียงแค่ 2-3 นัดเท่านั้นในการ kill ครับผมถ้าเกิดว่าเรายิงกลางอก แต่ถ้าเกิดเป็นกระสุนปกติผมก็ต้องใช้ค่าเฉลี่ยผมเพิ่มเป็น 5-7 นัด แล้วแต่ดวงว่ากระสุนมันจะระเบิดกระจายขนาดไหนผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น damage ที่บอกเลยว่าจำนวนกระสุนที่ต้องใช้เนี่ยต่างกันเท่าตัวอีกแล้วผมก็เลยกลายเป็นว่ากระสุนไฟเนี่ย damage อาจจะดูน้อยแต่เอาจริงๆเนี่ยมัน overpower มากเลยนะ ในส่วนของ build การปรับแต่งของตัวปืนนะผมก็สามารถดูได้ตามนี้เลยในโหมดของ MP เป็นสายแบบไม่ซูม scope เพราะผมปากกระบอกเป็นมูเดอร์เก็บเสียงเพิ่มระยะความแม่นยำเล็งยิงและไม่เล็งยิงลำกล้องปืนเป็นตัว MIP เพิ่มระยะการยิงเข้าไปอีกทำให้ damage ของเราเสถียรขึ้น perk กับผมเป็นตัว speed kill ยิ่งฆ่าต่อเนื่องเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งวิ่งเร็วทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าเป็นสายแทงวิ่งเข้าไปฝ่าศัตรูได้ง่ายขึ้น Razor เป็นตัว MIP ผมเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิง magazine นะผมพระเอกของเรา Dragon Breath กระสุนไฟอันนี้เปลี่ยนไม่ได้เลยผมเป็นของหลักก็จะเป็นเซตประมาณนี้ผมซึ่งเราเป็นสายที่ไม่ซูม scope อยู่แล้วเพราะฉะนั้นระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยลบไปบวก 20 เนี่ยก็ไม่มีผลต่อเราเท่าไหร่อยู่แล้วนะสำหรับสายนี้คือบอกเลยว่ามีแต่ผลบวกที่แบบมาแบบจัดเต็ม สรุปสำหรับ gameplay การใช้งานของเจ้ากระสุนไฟของปืน JK12 นะผมต้องบอกเลยว่าสำหรับในเรื่องของ damage อันนี้ก็คงไม่ต้องพูดเจอว่า damage มันแบบ overpower มาก สมแล้วผมที่จะมาพร้อมกับ skin Mythic นะนกฟินิกนะที่แบบไหนๆก็มี Mythic มาทั้งทีเพราะฉะนั้นมันต้องโกงๆหน่อยนะก็โกงสมชื่อเลยผม damage นี่ จ๋าจัดจ๋าจนรู้สึกเลยว่า มีโอกาสที่ patch หน้าจะโดน nerf นะถ้าเกิดมันจะแรงเวอร์ขนาดนี้ผมด้วยตัวปืนที่เป็นปืนลูกซองรัวด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเล่นง่ายเนี่ยก็จะเล่นง่ายในระดับหนึ่งครับผมจะแตกต่างจากพวกลูกซอง auto ชักนะก็คือกดประกดไปเถอะขอให้ศัตรูวางเมาส์ดีๆผมกลางเป้ายังไงก็ kill ได้แน่นอนแบบ easy easy ด้วย damage ที่เวอร์ขนาดนี้แล้วก็ตัวปืนเนี่ย ในเรื่องของความแม่นยำเนี่ยถ้าเกิดมันซูมยิงเนี่ยระยะกลางระยะไกลเนี่ยสามารถยิงสวนได้เลยนะในบางจังหวะที่แบบเป็นจังหวะที่จำเป็นต้องวัดสวนเนี่ยปืนนี้ก็สามารถยิงระยะไกลต่อสู้ได้เหมือนกันผมไม่แพ้กันเลยระยะประชิดเนี่ยยังไงไม่ต้องกลัวอยู่แล้วลูกซองยังไงก็ได้เดียวตายแต่ก็ต้องระวังด้วยว่า ถึงแม้ว่าจะมีข้อดีมากขนาดนี้ผมข้อเสียก็มีเยอะเหมือนกันก็คืออย่างแรกกระสุน ปืนค่อนข้างที่จะมีลูกกระสุนน้อยผมเพราะว่าเราโดน drop ลูกไป4ลูกทำให้ลูกเนี่ยน้อยมากๆเวลายิงเนี่ยต้องค่อนข้างระวังลูกกระสุนหมดนิดนึงเพราะว่ายิงแป๊บเดียวเนี่ยลูกก็หมดแล้ว ถัดมาผมในเรื่องของแอนิเมชันเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเก่งก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับปืนลูกซองประเภทอื่นๆอย่างเช่น BY 25 หรือ KIM 262เนี่ยหรือปืนอื่นๆเนี่ยเราจะมีแอนิเมชันที่ค่อนข้างแอบช้ากว่าผมเพราะฉะนั้นในการปะทะเนี่ยก็ต้องเลือกจุดปะทะให้ดีนิดนึงนะ ไม่ควรวิ่งโถมจนเกินไปครับผม แต่ก็วิ่งแบบกึ่งๆ เดิน cover ตามเพื่อนจะค่อนข้างปลอดภัยมากกว่าสำหรับการเล่นลูกซองกระบอกนี้ โดยรวมแล้วอาจจะว่าเป็นลูกซองที่น่าจะ OP ที่สุดนะในตอนนี้เลยก็ได้ผมในหมวดของ MP นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยว่าเพื่อนๆเนี่ยฝึกจนชำนาญขนาดไหน ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะฝึกลูกซองนี้ แนะนำว่าให้เล่นฝึกพร้อมกับการใช้ gyroscope ด้วย เพราะว่าเวลายิงลูกซองมันจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรเบิ้ลนะ แล้วแรงดีดมันค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ gyro ช่วยคุมเนี่ย มันก็จะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองครับผม ถ้าไม่มี gyro เนี่ยก็เล่นได้นะ แต่อาจจะให้ความรู้สึกในการยิงที่มันแบบฝืนๆนิดนึง ในการยิงที่เราต้องการความแม่นยำมากๆนั่นเองนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าปืนเนี่ยเรายิงกลางอกเนี่ยยังไงก็แทบจะ2นัดตายเกือบทุกระยะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความแม่นยำเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากโดยเฉพาะการวางเป้านะ และก่อนจากกันไปเพื่อนๆคนไหนที่ปลดล็อกได้เล่นแล้ว ผมคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเจ้ากระสุนไฟตัวนี้สามารถคอมเมนต์บอกลิงก์ได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และก่อนจากกันไปถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ แล้วสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
We've taken the lead. Friendly Shock RC is ready. Friendly hunter-killer drone deployed. Friendly Shock RC is coming.
They don't see things the same. Two walk like two out the door. Then you have
Cover me, reloading. Sentry gun ready for deployment.
Enemy contact.
Keep on them. We're winning this one.
Get at them.
We've taken the lead.
Reloading. Enemy down. Sniper. Changing.